ฝ้าเพดานอยู่ก็อาจจะไม่เห็นมันมีตัวรองครับแต่เป็นข้างล่าง
จะไม่เห็นว่าเนื่องจากว่าฝ้าปิดอยู่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบท่านนายอำเภออันนี้
หมดเลยฮะ
นี่
ก็ทางเทศบาลแบ่งเป็น6ชุดตอนที่สำรวจนะครับให้หมู่บ้านทั้ง6ชุดนะครับทางท่านนายกวางแผนได้ดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
วาง6ชุดแล้วตอนนี้สำรวจตอนต่างๆทั้งหมด
เร็วมากของเรานะ
ครับ
เรารู้ทันที67นะคะ
68ฮะ
68หลังคาเรือนนะ
หมู่นี้มี40กว่า
แต่ว่าที่หนักหนักนี่คือ6นะเดี๋ยวเพราะว่าก็ เอาลงแบบว่าอันนี้หมู่อะไรคะ
อันนี้หมู่ 2
อันนี้หมู่ 2ครับ
2หลัง
ครับผม
แล้วก็หมู่4 1หลัง
หมู่4หมู่4 2ครับ
อ๋อหมู่2 2หมู่4 2
หมู่1 1แล้วก็หมู่3 1
อ๋อหมู่1 1หมู่3 1มาดมเอาการซ่อมนะ อยู่บ้านอยู่กับกี่คนนะลูก ดีขึ้นเยอะมาก
ครับแล้วก็มีหลังคาสังกะสีอยู่ฝั่งโน้นปลิวข้ามมาฝั่งนี้นะ ก็
มอบของก่อน
เอาพ่อกับแม่มา
อันนี้ของแม่บ้านหมหาดไทย ไม่ได้แย่รีบมาเนาะแต่ไม่เป็นไร
ครูเอาถุงกาชาดลงก่อนได้ไหมฮะ
นายกท่านนายอำเภอ โอเคนะคะเป็นกำลังใจให้นะ
ตบมือนะข้าหน่อยเร็ว ท่านว่าผู้หญิงนะ
ใจดีนะคะ
โอเคเนาะครับทางการเป็นปีชิตานนท์นะจำให้ดีจำให้ดี
ใจดีนะ
บ้านไปไหน
อันนี้มันเป็นพายุอันนี้เนาะ
ทำนะมานี่ท่านผู้ว่ามาให้กำลังใจนะ สุดามเดี๋ยวผู้ว่าจะเอางบประมาณทางท้องถิ่นนะมาให้ความ
ค่ะ ท่านคะเบื้องต้นในความเสียหายของจังหวัดแพร่
ค่ะตอนนี้เนี่ยได้รับรายงานมาจากอำเภอร้องกวางนะคะที่ตำบลทุ่งศรีสี่หมู่ค่ะได้รับรายงานว่า จากเมื่อคืนที่มีพายุฤดูร้อนเนี่ยค่ะพัด ลงมาเนี่ยทำให้บ้านเรือนของประชาชน68หลังคาเรือนได้รับความเสียหายแต่เสียหายหนักนี่6หลังคาเรือนใน4หมู่นะคะดังนั้นวันนี้ผู้ว่าจึงได้ลงมาที่จะมาดูแล้วก็มาให้เรียกว่ามาให้กำลังใจมาช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นแล้วก็คิดว่าขณะนี้เนี่ยเรากำลังดำเนินการที่จะซ่อมแซมบ้านเรือนของเราของประชาชนเราเนี่ยให้เร็วที่สุดค่ะส่วนในอำเภอต่างๆตอนนี้ผู้ว่ากำลังรอรับรายงานอยู่แต่คาดว่าในจังหวัดแพร่เนี่ยที่เสียหายหนัก ก็คืออำเภอร้องกวางนะคะส่วนที่อื่นก็คงมีผลกระทบบ้างแต่ว่าไม่เสียหายมากมายค่ะ ก็คิดว่าเร็วนะทำเร็ว
ตอนเกิดเหตุนี่เป็นยังไงอะคะช่วยเล่าให้น้องฟังจิ
ตอนแรกมันมามันมีลม มานิดๆฝนมาหน่อยๆ แล้วที่หลังจากนั้น
แล้วมีลูกเฮฟเนาะ
มีลูกเห็บด้วยแล้วก็ไปอยู่ปืนบ้าน ตอนข้างบนนี่บ่ได้อยู่ครับ
อืมตอนนั้นตาอยู่ไหนจ๊ะ
มันมาแป๊บเดียวมันไปอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ย
ข้างล่างเจ้า
เพิ่งกระหลังเนี่ย
อ๋อ
ข้างบนนี่เวลานอนเขาก็ขึ้นมา
อ๋อ แล้วอยู่กันกี่คนเจ้านี่
อันเนี้ย สองคนนี่ล่ะ
สองคน
สองคน
เจ้า
ดีเนาะมาเป็นอย่างนัก
นั่นเนาะ หลานก็ไปอยู่บ้านโน่น
จะได้กินข้าวแรงกันนะ
กี่โมงเจ้าตีมันมานะ
ก็ประมาณทุ่มเนี่ย
ประมาณทุ่มเนี่ย
อืม
ทุ่มกว่าครับแห้งๆอย่างแรงเลยมาแป๊บเดียวยกไปเลย
แบบว่าอีหลุมก็ไปเจอหูซึกว่าแห้งจะได้เนาะ
เจ้าฝนตกเหมือนกันเจ้า
เอาไปได้อยู่บน
ผลนี่บทเท่าใดครับ
อืมเจ้า
ในอำเภอสั่งการตั้งแต่6
ระยะห่างเลยจะต่อเจ้า
ตอนออกไป ตอนเขาเข้ามา
ได้สังกะสีนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อมาดูให้
หลังนี้ก็
ตรงนั้นเข้ามาดู เออ
แล้วก็ของอันนี้มา ให้กำลังใจนะเดี๋ยวคง
ได้ออกดี
บ่ขึ้น
เดี๋ยวหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่เขากล้องไม่
ให้กำลังใจ
ไปออก
เดี๋ยวคงจะได้ซ่อมนะ รวดเร็วอยู่แล้วค่ะ